โอเค มาละมาละ สวัสดีคนที่หลงมาดูผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมSky Children of the Light นะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า ล่าสุดมีอัปเดตกิจกรรมมาก็คือเป็น Traveler นะฮะ CRAB WHISPERER ใช่ไหม CRAB WHISPERER อ่ะของข้างในมันจะเป็นประมาณนี้ มีเสียงปู อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาตารางไอ้นี่ขึ้นให้ อ่ะนี่ มันจะมีเสียงปู มี spell นะฮะ spell ใช้ 5 แล้วก็ปลดล็อกใช้2เทียนเด่น แล้วก็มี spell อีก 5 ผ้าคลุมใช้ 70 เทียนนะฮะ แล้วก็จะมี ทรงผมพร้อมหมวกนะฮะ มันน่าจะอยู่ในสล็อตของทรงผมไปเลยเนาะ42 เทียนขาว แลกใจได้ 1 ใจนะฮะ มีหน้ากาก ใช้ 30 เทียนขาว แล้วก็จะมีเพลงนะ 15 เทียนขาว แล้วก็ไออะไรนะท่อมาริโอแล้วท่อมาริโอ 20 เทียนขาวทั้งหมดมันใช้ประมาณ 190 แล้วก็เทียนเดนอีก 2 นะฮะ ก็ใครอยากเจ็บเท่าไหร่ก็เอาเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปแลกก่อน กดมาเลยเสียงปูเหมือนจะได้อยู่แล้ว spell จะพอวะ ผมไม่พอแน่เลยวะ อ่ะ2เทียนเดน5 5 spell 70 ผมไม่พอนะ อันนี้ผมไม่พอเดี๋ยวผมต้องไปหาเพิ่มนะฮะ ก็วันนี้แหละเดี๋ยววันนี้ค่อยไปหาเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะต่อไปจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอพื้นที่ของ NPC ตัวนี้ถ้ายังไม่ได้ปลดเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะ ถ้ายังไม่ปลดมันจะอยู่ใน ด่านจุ้งด่านเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5ด่านที่5ไปก่อน ลงมาตรงนี้แล้วก็ลงมานี่เลย ก็ลงไปด่านจุ้งปกตินะฮะ เหมือนมันจะต้องไปตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตรงที่เป็น ที่มันมีเรือพร้อมกับจุ้งอะครับ ก็คือแมปนี้เราก็ข้ามไปได้เลย เราไม่ลงแบบนี้ ไปแมปข้างหน้าได้เลยครับ รอบนี้ไม่มีผ้าคลุมรีวิวให้ดูนะฮะ เพราะว่าไม่มีเทียนแรกเหมือนกันเนาะ ไปหมด อ่ะพอผ่านที่แรกก็เข้าตรงนี้ไปได้เลย แล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวขวา ออกมาตรงผ่านตรงนี้ก่อนดีกว่า ผ่านตรงนี้ไปอีก มีกระเบนกับจุ้งไม่เกี่ยว ขอชาร์จไฟหน่อย พอถึงตรงนี้ให้เรา ไปทางด้านขวา ไอ้ประตูนี้ผมจำไม่ได้มันไปได้เลยหรือเปล่านะหรือว่าต้องไปประตูทางขวาอย่างเดียวนะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมไปอีกทางดีกว่า อ่ะพอออกมาตรงนี้ NPC มันจะอยู่นี่ อ้าวหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงNPC มันอยู่นี่แล้วก็จุดได้เลย น่าจะต้องวิ่งไปเรือหรือเปล่านะจำไม่ได้ ออกไปนู่น อุ้ย อะไรจุ้งมาไงงานมา เวทแย่มาให้กุ้งฆ่าโดยแท้ โอ้ มันไม่ตามผมมา มาหน่อยดิ แสงไฟอย่างงองแงเลย คุณจิรรัตน์มา อุ้ย แสงมันเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้ไงวะ นะน้องคุณจิรรัตน์มา มากันเป็น family มันต้องเอากลับด้วยป่ะนะผมไม่ชัวร์จำไม่ได้ เกลียดอันนี้จัง เหมือนจะต้องลงข้างล่างทางนู้นน่าจะง่ายกว่า อุ้ย มันเอาขึ้นทางนี้ได้ไหมอ่ะ ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวลองนะ อ่ะชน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  ไปได้ได้ได้ แล้วจุ้งอ่ะ จุ้งมันจะซัดผมใช่ไหม ถ้าตกซอกนี้คือจบเลยใช่ไหม ชิบ โอ้โห โอ้โหโอ้โหได้แล้วได้แล้ว อุ้ย พี่ครับ <laughs> พี่อย่าทำแบบนี้ดิครับไอ้สัตว์เอ้ย เวท คุณจี กุ้งมังตรงติงอ่ะ ไหนคุณมาเหยมา ไหนคุณจีวิ่งไปนู่นแล้วขอบคุณครับ โอ้โหไปนู่นนะ โคตรไกล นี่เป็นมนุษย์ทีมงานที่เล่นกันในไลฟ์นะฮะ นี่ไปไลฟ์ไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยไม่ได้เปิดเสียงเนาะก็เลยเป็นแบบเนี้ยเขาก็มาช่วยกัน เฮ้ยมู่มันแลกมาแล้วเร็วจัดเลยผมยังแลกไม่ได้เลย ไม่ขึ้นท่ออ๋อหลุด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 เอาไปไหนอะ What หายไปไหน หายไปไหนเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นไม่เห็น เอาขึ้นได้ไหมเอาขึ้นไม่ได้ไม่ติดเอาใหม่ มาแล้วมาแล้วได้แล้ว มันไม่มาติดอะไรอ่ะ ติดด้านในเหรอใช่ไหมมันติดด้านในใช่ไหม แสงมันติดอยู่ด้านในผมว่าต้องเอาออกก่อนเอาออกก่อนเดี๋ยวไปเอาจากข้างในมา ลากจากด้านในมาครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นแบบทางปกติดีกว่าอันนี้มันไม่ค่อยขึ้นอ่ะไม่ค่อยไม่ติด เอา นี่ได้แล้วได้แล้วนี่ไงมาแล้ว อย่าดึงอย่าดึงคนข้างล่างอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง แม่งดึงกันเองไม่นะไม่นะ โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้ติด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  หน่อยในอีเวนต์นี้มันเห็นไม่เท่ากันนะครับ เอาไปไหนแล้ว แล้วก็ถ้าไม่มีแบบเพื่อนช่วยก็สามารถแบบเขาเรียกอะไรนะเปิดไปเฉยๆก็ได้ถ้ามันมีคนเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะมันก็ไอ้นี่ได้มันช่วยกันได้ เรียบร้อย ถึงแล้ว ก็เผาเขา CRAB WHISPERER เผาหน่อยไม่ติดไม่ติดหัวอยู่ไหนเนี่ยเอาใจละ จะได้เป็นเสียงปูใช่ไหมปกติผมใช้เสียงปูอยู่แล้วน่าจะเป็นอันเก่าแล้วไม่น่ามีอันใหม่ เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้ผมสำหรับเขาเรียกนะ Cat Whisper ไม่ใช่CRAB WHISPERER เนาะมันน่าจะมาวันนี้วันที่18ใช่ไหม18น่าจะไปในวันจันทร์นะฮะวันจันทร์แป๊บนึงนะผมขอดูวันที่ก่อน วันจันทร์ที่22ธันวานะฮะก่อนบ่าย3น่าจะไปวันสุดท้ายนะฮะ ก็วันละ20เทียนก็เก็บเอาเนาะประมาณนี้ขอบคุณทีมงานด้วยฮะที่มาช่วยกันเนาะ